เลยคันหนึ่งอยู่หน้าเลยครับ หลังสวนมึงรอก่อนไปไหนวะเนี่ยซื้อตั๋วยัง ยังครับยังรอรถหลังสวนเลยครับ ใช่คันเดียวกัน คันที่สามครับเดี๋ยวมีรถประจวบมาอีกคันหนึ่งสองมา
ที่สถานี Banpong ที่สถานี
ไปก่อน
Banpong ทุกท่านมีความลงใจขึ้นลงที่ Banpong ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากบนรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากบนรถด้วยครับ ที่สถานี Banpong ที่สถานี Banpong ทุกท่านมีความประสงค์ใจขึ้นลงที่ Banpong โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากบนรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากบนรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานี Banpong นะครับรถด่วนพิเศษนั่งบนอากาศชั้นสองขบวนที่สี่สิบสามนะครับต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ไปทางสถานี Surat Thani ครับ ไปสี่สามนะครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะอยู่รับตรงวิสาสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานี Banpong ในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
เดี๋ยวม่วงมาสี่คันเหมือนเดิมนะ แบ็ค